ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้พบกับเราเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นแม่หมอตำแยหรือว่านางยันฮีของเรานั่นเองนะ เป็นตัวละครที่นับว่าดึกดำบรรพ์ที่สุดที่เราเคยอัดคลิปไว้เลยนะทุกคนเพราะว่าเป็นตัวแรกเลยมั้งที่เราเป็นตัวแรกเลยแหละ ที่เราอัดคลิปลง YouTube เนี่ยก็มาเจอกับนางหมอตำแยอีกครั้งหนึ่งนะหรือว่านางยันฮีที่มาจากโรงพยาบาลยันฮีนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ my god เปิดมาเพื่อเราก็เจอกับเกชาเหรอ It's okay นะบทหญิงฉันเข้าใจเอานะบทหญิงน่าจะหลุดนะทุกคนฉันเข้าใจค่ะเดี๋ยวนี้แบบเน็ตมันแปลกๆนะพวกเธอบางทีเน็ตมันก็จะปิงอะไรอย่างเงี้ยฉันเข้าใจดีเลย ยิ่งเป็นช่วงฝนตกนะแกเอ้ยคือแบบขิดจ้า ตายแล้วระหว่างนี้เราก็จะปั้นกันไปก่อนนะ คือรอให้นักบทหญิงส่งข้อความ มาก่อนละกันเขาวิ่งไปช่วยอ่ะเพราะว่าดูทรงแล้วนักบทหญิงน่าจะหลุดจริงๆแหละ ในแล้วก็ปั้นไปก่อนนะคะทุกคน เป็นพยาบาลอย่างฉันนี่ก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะเพราะว่านอกจากที่ฉันจะต้องรักษาผู้ป่วยฉันต้องขายครีมด้วยค่ะครีมเลยเหรอคะอ๋อ ครีมยันฮีค่ะเป็นครีมยันฮีนะทุกคน เป็นครีมที่เอาไว้ทาแต้มสิวนะคะสิวได้อยู่นะคะบอกเลยว่า เลิศเวอร์มีแปะอย.เรียบร้อยแล้วค่ะที่มาจากเขาอายอยอะค่ะ รอบนี้เราก็จะเปลี่ยนเครื่องปั่นกันนะคะ ตรงนี้โอ๊ยตรงนี้ลูก้าเชื่อมเครื่องเอาไว้ เราเปลี่ยนเป้าหมายเราระวังรอบตัวให้ดีๆโอเคค่ะ เราจะมาแย่งเพื่อนปั่นเนาะ โอเคอุ้ยประดับน้ำหอมสวยเวอร์อะ น่าจะประดับทองเดียวกับราตรีนี้เท่านั้นนะบอกเลยว่าเลิศเวอร์เดี๋ยวรอบนี้ฉันช่วยเองดีกว่า แต่ว่าฉันต้องยืนนิดนึง ฉันต้องยืน นางไม่เห็นฉันหรอกฉันเชื่อนางไม่เห็นฉันหรอก ฉันต้องยืนมากๆเลยถึงประมาณตรง โอเคตรงกรอบหน้าฉันก็ไปละ จริงๆฉันควรไปตั้งแต่ตอนถึงคอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา เอ๊ะล้อเล่นจ้า จื๊บ ตายแล้วแกสุดท้ายก็โดนอยู่ดีเอ้าสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะนะบทหญิง แม่จะคอยเชียร์เล่าให้สู้ไม่ถอยเอ้ามาตามนะบทหญิงต่อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราฮิวก่อน นางจะรอดไหมอ่ะ ขอให้นางรอดละกัน สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ โอเคน้ำหอมไปบอกแล้วงั้นเราไปปั่นแล้วกัน มาจ้าเราหนีเราฮิวเซียวไปเลยแล้วกันนะ คือถ้าเหลือเซียวไว้เดี๋ยวแบบสมมติว่าเราโดนไล่ต่ออะไรเงี้ยจะเป็นปัญหาในภายหลัง เราหนีเราก็ปั่นไปเลยสิจ๊ะ บอกแล้วว่าค่ะว่าดิฉัน ชอบปั่นที่สุดในโลกเลยค่ะ เพราะมันเวลาจูบแล้วฉันแบบค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึง แล้วขอบคุณทุกคนที่ให้ดิฉันปั่นนะคะ ไม่นะนะบทหญิง โอ้ยตายละแกเพื่อนลมไปแล้วอะ รอบนี้นางขิดแล้วนะโอ้คุณพระคุณเจ้า เน็ตแกนางเวอร์เลยอะต้นเกมมาก็แบบเน็ตน่าจะหลุดอะ ระหว่างนี้ฉันก็ปั้นต่อไปเลย เอาเลยเริ่มเลยเอาเลยเริ่มเลย ฉันว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะโดนไล่ต่อนะเพราะว่าเครื่องฉันมันดูสั่นแรงอะ สู้ๆนะทุกคนน่าเนี่ยจริงด้วย อะค่ะมาค่ะเอามาค่ะ สวัสดีจ้าตรงนี้นางพังใช่ไหมเราก็ฉีกไปก่อน ไว้ดักว่ะดักโอเคค่ะเข้ามาเลยค่ะ เลิศค่ะเลิศค่ะเลิศค่ะ ก็มาสิคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เขาไม่ตามเราแล้วอ๋อเขาตามน้ำหอมต่อ เป็นไงเป็นไง ความแซ่บ ความสวยความแซ่บหวานอ๋อ แล้วก็ปั้นต่อเลยนะ เพื่อเราโดนตี เพื่อเราโดนตีต่อ เราอาจจะต้องไปช่วยนะเราไม่มั่นใจว่าอีกเครื่องนึงมันเตรียมเราหรือยังโอเคยังงั้นเราปั่นเลย นักโทษเราแบบนึงเดี๋ยวฉันจะไปบอก เจ็บอยู่แถวๆนั้นนะสู้ๆสู้ๆอีกแค่นิดเดียวเราก็จะชนะแล้ว เราต้องตั้งมั่นว่าสั้นตั้งมั่นกับเป้าหมาย อันสูงสุด ฉันจะเป็นหมอที่ขายเก่งที่สุดในโลกให้ได้และเป็นหมอที่ รักษาคนเก่งที่สุดในโลกฉันจะต้อง นำพลังที่ฉันเรียนมา ไปใช้ โอเคค่ะ โรงพยาบาลยันฮีต้องภูมิใจในตัวฉันฉันบอกเลย อ๋อสวัสดีจ้า เลิศเวอร์เตรียมเครื่องแล้วเหรอฮิวโชว์เลย ฮิวโชว์เลย เลิศ พุ่งไปค่ะเอาค่ะ เริ่มเลยเอาเลย เขาไม่ได้ตามเราต่อนะคะตามลูก้าต่อ เราก็ไปเปิดประตูกันก่อนเลยนะจังหวะนี้ฉันบอกเลยว่าตานี้เราต้องชนะเว้ย ไม่อาจจะเสมอ เพราะว่าคือเกชาดูรักลูก้ามากเลยเนาะคือแบบ <laughs> ตามลูก้าแบบ เอาให้สุดอะอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์นะที่นางจะเอาเราต่อ ไว้นางเทเลนี่เอานางเทเลเหรอ โอเคลูก้าเรามาช่วยเธอแล้วนะ ไวกว่านี้ค่ะหมอ หมอต้องวิ่งไวกว่านี้นะคะ เอ้า วิ่งค่ะ วิ่งผลัดหนึ่งเอา แม่จะคอยยืนดูเราสู้ไม่ถอยค่ะ เอาเลยเริ่มเลยช่วยเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะเอาเลยเริ่มเลย โอ้ my god น้ำปุ้นน้ำหอมอยู่อีกฝั่งนึงเลยอะ ยังไงเราก็อาจจะไปช่วยไม่ทันงั้นเปิดประตูแล้วออกเลยละกัน ท่านี้ขอแค่เสมอก่อนโอเคค่ะ เพื่อนบอกรีบไปซะ ได้จ้า เราต้องรีบเราต้องรีบ เปิดประตูต่อค่ะด้วยความรวดเร็วถึงขีดสุด โอเคค่ะอุ๊ยแปะสติกเกอร์เหรอแปะด้วยค่ะแปะด้วยนี่เรามีเสื้อจาก Promise No Neverland อะ เลิศเวอร์อ๋อไม่ใช่นี่มัน <laughs> มาจากดอนกะลอนปาดนี่ว่า <laughs> ออกกันค่ะออกกันอุ้ยตาฉันติดประตูออกค่ะออกค่ะออกค่ะก็เอาเป็นว่าก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้เจอกันเมื่อชาติต้องการจ้าบ๊ายบาย อย่าลืมมาใช้ครีมยันฮีจากดิฉันนะคะดิฉันบอกเลยว่าเป็นครีมที่ดีมากเลิกขายเหอะหมอ